เป็นเบาหวานประเภทกรรมพันธุ์ปรากฏว่าไตเสื่อมวันระดับสี่ปลายๆซึ่งมันก็ใกล้จะฟอกไตเต็มทีก็ซื้อมาลองภายในภายในหกเดือนค่า GFR มันอัพขึ้นมาเกือบเกือบสามสิบ ผมชื่อพลตำรวจโทธงชัย ชัยลักษณ์อดีตเคยเป็นผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจตอนนี้เกษียณอายุมาแล้วประมาณยี่สิบกว่าปีขณะนี้ผมอายุแปดสิบเก้าปีระยะเวลาที่รับราชการเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาตรวจร่างกายเป็นเบาหวานมาห้าสิบกว่าปีแต่ว่าเป็นเบาหวานประเภทกรรมพันธุ์ทีนี้เราก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลร่างกายโดยเฉพาะการตรวจร่างกายแต่ละครั้งไปตรวจเรื่องเบาหวานอย่างเดียว
อืม
side effect จากเบาหวานไม่มีการตรวจปรัชญาในการรักษา
ครับ
เบาหวานของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะเขาไม่ได้สนใจในเรื่องแก้ที่ต้นเหตุเท่าไหร่
ครับ
แต่เขาจะสนใจว่าเบาหวานคุณขึ้นใช่ไหม
กินยาเพิ่ม
ขึ้นแล้วเอาไม่อยู่ใช่ไหมกินยาเพิ่ม
ครับ
อีกไม่อยู่อีกใช่ไหมยาเพิ่มกลายเป็นว่า เออเราก็ ต้องกินยาเยอะแล้วเอาไม่ค่อยอยู่ แล้วคนที่รักษาเบาหวาน
อืม
โดย โดยแพทย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ส่วนส่วนมากก่อนในที่สุดเนี่ยอายุจะไม่ยืนแล้วก็ร่างกายอย่างอื่นเช่นตา หรือว่าไต หรือว่า อัมพฤกษ์อัมพาตหลอดเลือดต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานได้อย่างผมรู้จักแพทย์อยู่คนหนึ่งก็คนนั้นเขาจะรักษาแบบ ต้นเหตุ
ครับ
You are what you eat เขาจะเน้นเรื่องการอาหารของคุณ
ครับ
โดย ปฏิเสธการใช้ยาทีนี้ ผมก็หลวมตัวไปเยอะแล้วล่ะมาตรวจครั้งหลังสุดหลังจากเกษียณอายุมาแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าไตเสื่อมไปอยู่ที่
เท่าไรครับตอนนั้น
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามซึ่งมันก็ใกล้จะฟอกไตเต็มที วันระดับสี่ปลายๆก็ก็ถามหมอเฉพาะทาง
ครับ
ซึ่งเป็นแพทย์ทางด้านไตว่า มีวิธีรักษาหรือทำให้ค่า GFR มันขึ้นไหมผมเพิ่งรู้จักค่า GFR ก็ตอนเมื่อไปหาหมอไตเขานั้นนะก็หมอก็บอกว่า อาจจะให้ขึ้นไม่ไม่มี
ครับ
ไม่มียารักษา
ครับ
แต่ให้ชะลอไปอย่างเงี้ยเพราะอายุมากแล้วก็อาจจะชะลอไปได้ จนกระทั่ง
อืม
ถึงถึงสิ้นสุดอายุไขอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ
ภายในสิบปีอะไรเงี้ย
อื
เขาก็อนุมานว่าอยู่ได้ก็ไม่เกินเก้าสิบก็พยายามจะหาวิธีรักษาเพราะมันไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าไม่มีวิธีผมก็ไปทางหมอแผนโบราณนะ
ม ครับ
แพทย์แพทย์แผนไทยก็ทานอะไรไปหลายอย่างเป็นสมุนไพรเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ตอบโจทย์คือค่า GFR มันไม่ขึ้น
นอน
หมอไตห้ามบอกไม่ให้กินก็โชคดีที่อยู่ๆผมก็เล่นโทรศัพท์เนี่ย
สิบ ครับ
ก็ไปเจอยูมิเนี่ย
ครับ
ในใน YouTube ก็ซื้อมาลอง
อื
ก็ลองไปลองไปลองไปภายในภายในหกเดือนก็ไปตรวจ ตรวจตรวจเลือดค่า จี เอฟ อาร์ มันอัพขึ้นมาก็ตอนนั้นขึ้นมา เกือบเกือบสามสิบก็ก็เป็นเป็นนั้นว่ารู้ว่ามีหนทางที่จะถ้าจะทำให้มันอัพขึ้นมาได้
อื ม ครับ
คือความจริงเนี่ยผมอายุแปดสิบเก้าเนี่ย
ครับ
อีกสิบปีข้างหน้า
อืม
ห้าหกสิบนี่ก็พอแล้ว จี เอฟ อาร์
ครับ
พอแล้วแปลว่าแปลว่าไม่มีโอกาสที่จะฟอกไตแล้วตอนนี้ก็
ครับอืม
สี่สิบ สี่สิบเก้าแล้วก็ก็เป็นว่าปลอดภัย
ทานมากี่ปีแล้วครับ
สองปีมั้งสองปี
แล้วทานวันละกี่ซองได้ครับตอนนี้ครับ
สองบ้างซองเดียวบ้างสลับไป
อ๋อ คือตอนที่เรา จี เอฟ อาร์ ยี่สิบ เราต้องทานสองซอง เพราะว่ามันจะได้ฟื้นเร็วใช่ไหมครับ
ใช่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 
ผ่านมาสองปีเนี่ยมันค่อยๆขึ้น แต่จะมีแกว่งเล็กน้อย
แกว่งเล็กน้อยแกว่งเล็กน้อยขึ้นอยู่กับอาหาร
แกว่งเล็กน้อย เหมือน อาหารที่เรากินในเดือนนั้นด้วย
อ่าอย่างกิน
ครับ
กินไอ้ไอ้ทุเรียนจะไปเยอะอย่างเงี้ยโพแทสเซียมมันสูงไง
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ามันก็ไปกวนไต
งั้นแปลว่าอาหารการกินตามใจปากมากขึ้นหน่อยไหมครับ
แต่ ก็ ทานอะไรได้แต่ว่าก็ระมัดระวังตามที่หมอไตเขาแนะนำเหมือนกัน
อืม ครับผม ครับ
หมอหมอไตเนี่ยเขาแนะนำเรื่องโภชนาการ
ครับ
ว่าผักเขียวอะไรอะไรมันไปรบกวนไอ้พวกไตด้วยแล้วหัวใจด้วยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยทานสองสองอย่างแล้วยูมินี่กับ
ครับ ยูมิกับ เอช อาร์ที
เอช อาร์ ที เอช อาร์ ที นี่เพิ่งทานมาได้ประมาณสักเดือน เรื่องเรื่องอายุกับสุขภาพเนี่ยมันมันคิดไม่สัมพันธ์กันนะ
ครับ
เพราะว่า อายุจะยืนหรือไม่ยืนเนี่ย
ครับ
มันยังมีอีกหลายปัจจัย
ครับ
เช่นไปล้มไปอะไรต่ออะไรไปเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยอย่างไตเนี่ยถ้าถ้า
อื ม อืม
ถ้าไม่ไม่ดูแลไว้
อืม
ปล่อยให้ จี เอฟ อาร์ มันตกไปจนกระทั่งฟอกไตเนี่ยนะ
อื
มันก็ถือว่าทรมานแล้ว
ม ทรมาน
ร่างกายหน้าตาดำ
ครับ
มือไม้แย่
เคยมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่เขามีภาวะไตแล้วแบบต้องไปฟอกให้เห็นหรือเปล่าครับ เคยเคยมีอืม
มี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  มี
อืม
ผมก็แนะนำเข้าไปนะ
ครับผม
แนะนำเข้าไปเขาก็ไปทานมีบางคนก็ โทรยืนยันมาขอบคุณว่าเคยฟอกแล้วเลยไม่ต้องฟอก
อ๋อ
แต่เขาต้องทานเยอะ
ครับเพราะเขา
เพราะเขาฟอกอยู่แล้วแล้วก็กลับย้อนกลับมาดีขึ้นไม่ต้องฟอกได้
อ๋อ มีบางเคสดีขนาดนั้น
มีบางมี
เป็นวิทยาทานที่วันนี้ตื่นเต้นมากๆนะครับ คือทาง ทางพี่ธงชัยเหมือนนักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ดูเรื่องของผลลัพธ์จริงจังนะครับ
ใช่ใช่
ไม่ได้ความรู้สึก อืม
ค่าไตเนี่ยมันจะบอกได้โดยผลเลือด
ครับอืม
ฉะนั้น ผมจะไม่ใช่ตรวจแล้วทิ้งไป
ครับ
หรือตรวจแล้วให้หมอดูอย่างเดียวแล้วเราไม่ดูไม่ใช่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาหวานที่ผมเป็นมา
ครับ
หรือค่าไตก็ดีหรือค่าอย่างอื่น
ครับ
ผมจะมี เก็บแฟ้มไว้ต่างหาก
อ
แล้วเปรียบเทียบเพื่อจะมาจูนอาหาร
ืม อืม
ของเรา
เรียกว่าเป็นคนดูแลสุขภาพแบบมืออาชีพแล้วนะครับ
ใช่ใช่มันต้องอย่างนั้นเพราะว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันขึ้นอยู่กับอาหารเป็นหลักแล้ว
ครับ อืม
ปัจจัยอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือความเครียด
อืม
ความเครียดเนี่ยมันมันถ้าใครมีความเครียดเป็นนิสัย
ครับ
ก็ก่อมะเร็งแล้ว อวัยวะอย่างอื่นพลอยไปด้วยเพราะฉะนั้นผม ผมยึดถือหลักพวกนี้
ครับ
มีหมอหลายคนก็พูดนะเรื่องนี้
ครับ
แพทย์ที่ดีที่สุดคือตัวเราเองไม่ใช่ไม่ใช่หมอ
เพราะหมอเราได้เจอกันแค่สองสามเดือนครั้งเราไม่ได้เจอกันทุกวันนะครับอืมใช่
อืมใช่ใช่ใช่ ตัวเราต่างหากที่รู้ตัวเราเอง
ครับ
มากที่สุดว่าตื่นขึ้นมาแล้วเป็นยังไง
แล้วตอนนี้ค่าเบาหวานก็คุมได้ไหมครับ
คุมได้คุมได้
อยู่ที่ประมาณตัวเลขเท่าไหร่ได้ครับ
อืม ไม่เกินร้อย
ไม่เกินร้อยเอาแปลว่าหลังจากทานอูมินี้เบาหวานก็คุมได้ดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นดีขึ้นนะ
ดีขึ้นด้วย
ดีขึ้น
ครับเพราะว่าตัวนี้มันก็ช่วยตับอ่อนด้วยนะครับ
คุมคุมง่ายขึ้น
โอเควันนี้ก็ครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
นี่ผมทานยูมิ ทุกวันวันละสองซอง ทานง่ายนะรสชาติอร่อยแล้วมีผลดีต่อไตแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์